สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องของการ Customizing Mastercam นะครับ หรือการปรับค่า ในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการตั้งค่า Option ต่างๆนะครับ ให้คลิกไปที่ไฟล์ คลิกไปที่ Option นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของที่เราจะมาดูกันก็คือในเรื่องของตัว Context Menu นะครับ Context Menu ก็คืออะไร ก็คือในส่วนของตัว Right Click ที่เราคลิกในส่วนของตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง คลิก Cancel ออกมาก่อนนะครับ ส่วนของ Right Click Menu เนี่ยที่เราเรียกกันว่า Context Menu เนี่ยก็จะมีรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเริ่มต้นที่ Zoom Window แล้วก็มาปิดท้ายด้วยตัว Analysis Entity Property นะครับ ตอนนี้เราลองปรับแต่งตัว Context Menu ตัวนี้กันดูนะครับ ก็คือเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Context Menu ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีรูปแบบเหมือนกับที่เราคลิกขวาของเมาส์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันต่อจากตัวนี้นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ตัวล่างสุดตัว Analysis Entity ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เพิ่ม Insert ตัวนี้นะครับ Separator นะครับ ก็คือความหมายคือมันจะสร้างเส้นคั่นระหว่างคำสั่งต่อไปนะครับ ผมจะลองดูนะครับ ผมจะเลือกมาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Save As นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Add ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Add เพราะนั้นเขาจะเอาคำสั่งไฟล์ Add เนี่ยมาไว้หลังคำสั่งตัว Separator ตัวนี้นะครับ คลิก Add ปุ๊บ เห็นว่าคำสั่งเนี่ยลงมาอยู่ที่นี่ละนะครับ ลองดูอีกอันนะครับ ในส่วนของตัว Geometry นะครับ สมมุติว่าเราใช้คำสั่ง line บ่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกไปที่ line นะครับ แล้วก็ทำการคลิก add นะครับ เลือกไปที่ไฟล์ save as ตัวนี้ก่อน แล้วก็คลิก add นะครับ เพราะนั้นเราจะมี 2 คำสั่งละที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วลองคลิกขวาดูนะครับ จะเห็นว่าจะมีฟังก์ชันนะครับที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับนะครับคลิกต่อได้เลย ก็ save as ก็จะขึ้นหน้าต่างในการ save as มาให้เรา เห็นไหมครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว Option นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Quick Access Menu นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการ Mapping Keyboard นะครับ ก็คือการสร้าง Shortcut นั่นเองนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ปุ่ม Customize ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกไปที่ Home นะครับ รอให้มัน list รายการคำสั่ง Home ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปที่ล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่าตัว static นะครับ ตัวนี้นะครับ static นะครับ เห็นว่าพอเราคลิกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกในส่วนของตัว shortcut ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมลองกด Ctrl Shift แล้วก็ตัว H นะครับ จะเห็นว่าเขาก็จะบอกมาว่าปุ่ม 3 ปุ่มเนี้ยยังไม่ได้เคยโดนไปใช้ที่ไหนนะครับ ผมลองเปลี่ยนใหม่นะครับ คลิกไปที่ตัวนี้แล้วกด Ctrl S นะครับ พอกด Ctrl S แล้วเนี่ยมันจะบอกว่าปุ่มเนี้ยมัน assign กำหนดไว้ให้สำหรับคำสั่ง save ละ เพราะนั้นคำสั่งเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้ไปที่ Ctrl S H นะครับ โอเค เขาจะบอกว่ายังไม่ได้กำหนดที่ไหนเลย จากนั้นผมก็กด assign ออกไปนะครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่ละเห็นไหมครับนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่ S นะครับ ก็คือที่ save ถ้าเราคลิกไปที่คำสั่ง save นะครับ จะเห็นว่า current key เนี่ยก็จะบอกว่าคำสั่งนี้โดนกำหนดด้วย shortcut ตัว Ctrl S ละนะครับ save as ก็เหมือนกันนะครับ save some ยังไม่ได้กำหนดเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสรุปง่ายๆ คือตัวไหนที่เขามีการกำหนด shortcut เอาไว้แล้วเนี่ย ก็ให้ดูทางด้าน current key นะครับ เหมือนตัวอย่าง save นะครับ ก็จะเป็น Ctrl S save as ก็เป็น Ctrl Shift S นะครับ เรากลับมาดูที่ wireframe ของเราเหมือนเดิม ที่ home นะครับ เพราะนั้นตัว static ที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ย ถ้าเรากลับไปดูใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องขึ้นมาให้เราว่ามันโดนกำหนดไว้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเรากำหนดแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้ไหม จากนั้นกดโอเคกด close นะครับ ปิด แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ ตอนนี้ผมจะกดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ H นะครับ จะเห็นว่า static เนี่ยก็ขึ้นมาให้ละว่าตรงนี้มันมี 8 เส้นนะครับ แล้วก็มี 3 วงกลมก็ถูกต้องนะครับ 8 เส้นมีเส้นไหนบ้างก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมครับคำสั่งที่เรามองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะนับเป็นเส้นๆนะครับ ในส่วนของ Mastercam นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับธีมหรือปรับสีในส่วนของ Mastercam นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของไฟล์ Option นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ตัว Option นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าไอคอนใครเล็กไปเนี่ยเราสามารถปรับให้มันใหญ่ได้นะครับ ปรับไปที่ตัว last icon นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จะเห็นว่าไอคอนต่างๆเนี่ยเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับไอคอนนะครับ ปรับกลับมาเหมือนเดิมนะครับ Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Option นะครับ แล้วก็ยกเลิก last icon นะครับ เห็นว่าไอคอนเนี่ยก็จะกลับมาเล็กละนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ ต่อมานะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือในส่วนของ Option เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับธีมนะครับ ให้มีรูปแบบที่แตกต่างได้ เช่นผมเลือกเป็น colorful นะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เห็นว่าสีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนละเห็นไหมครับ เป็น colorful นะครับ ก็คือเป็นธีมของสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ ก็ถ้าจะกลับปรับไปเหมือนเดิมก็คือเลือกไปที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวไว้นะครับ ก็คือจะเหมือนเดิมนะครับ ตัวธีม colorful ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะครับ เช่น เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แถบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ลักษณะคือแบบนี้นะครับโอเคก็ผมจะปรับกลับไปเป็นในรูปแบบของ Mastercam เขาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ก็เป็นรูปแบบเดิมละ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการปรับแต่งสีสันเล็กๆน้อยๆในส่วนของ Mastercam นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Channel GolfSkyNet ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ